สวัสดีครับเพื่อนๆ กดติดตามช่องนี้กันได้เลยนะครับ เมื่อกดติดตามแล้ว ก็ไปกดที่ช่อง YouTube จะมีหน้าหลักกับวิดีโอ กดวิดีโอแล้วลูดดูคลิปเหรียญต่างๆ สองร้อย กว่าคลิปได้เลยครับ ช่องนี้เราจะรวบรวมเหรียญเก่าโบราณหายากราคาแพงจากทั่วทุกมุมโลกมาให้ทุกท่านชม ฟรีแบบไม่มีกั๊ก วันนี้อภินันทนาการ เราขอเสนอเหรียญในหลวง เอฟ เอ โอ Agricola เนื้อทองคำนะครับ ผลิตจากประเทศอิตาลี หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท มาดูความสมจริงครับ ให้เวลาเพื่อนๆ สาม วินาที กดหยุดดูภาพเองนานเท่าไหร่ก็ได้ YouTube จะได้ไม่ยาวเกิน หนึ่ง สอง สาม กดหยุดเลยครับ แคปภาพเลยครับ เอาไปขยายดูเองทีหลังครับ จะได้เห็นรายละเอียดสมจริงครับ เหมือนกระเป๋าเนี่ยวางอยู่บนมือเรา เห็นรายละเอียดเส้นหนังชัดเจนยิ่งกว่าส่องกล้องนะครับ แคปภาพเลยครับ เอาไปขยายดูเอง หรือจะแคปภาพส่งเข้าไลน์เจ้าของร้านกล้องถ่ายรูปให้เขาปริ้นกระดาษอาร์ตมันสวยๆมาก็ได้ ต่อครับเพื่อนๆ ครบแล้วก็ดูครับ อยากดูนานกดหยุดดูเองครับ ครบห้าวิผมเลื่อนเลยครับ แคปภาพครับ เอาไปขยายดูเองทีหลังครับ เอาไปดูรายละเอียดแบบนี้ได้ครับ ชัดยิ่งกว่ากล้องจุลทรรศน์อีกครับ แคปภาพเลยครับ ขยายดูเองได้ สามครับ แคปภาพส่งให้เจ้าของร้านถ่ายรูปครับ แคปภาพส่งเข้าไลน์เจ้าของร้านถ่ายรูป ปริ้นภาพสวยๆออกมาเป็นกระดาษอาร์ตมันครับ แล้วเพื่อนๆ ถ้าอยู่ในห้องนะครับ เพื่อนๆลองปิดไฟนะครับ พอเราปิดไฟปุ๊บ ห้องมันมืด ภาพเหรียญทองคำที่มันดูมีน้ำหนักเป็นเป็นทองคำเนี่ย กับน้ำหนักของมือถือมันจะสมจริงครับ เราสามารถพลิกเหรียญซ้าย พลิกเหรียญขวา พลิกเหรียญซ้าย พลิกเหรียญขวา ดูภาพเอง เสมือนเหรียญเนี่ยมันเป็นเหรียญของเรา เราควบคุมมันได้ เราอยากจะดูเหรียญใกล้ๆ เราก็ขยายดูได้ชัดยิ่งกว่ากล้องจุลทรรศน์ ชัดยิ่งกว่ากล้องที่เราส่อง ก็ศิลปะภาพถ่ายบนมือถือนี่แหละครับ ภาพมันจะมีแสงออกมา จะสวยงามเหมือนภาพดาราที่มีที่อยู่บนป้ายไฟแล้วมีหลอดไฟอยู่ข้างหลัง ไฟส่องปั๊บ หน้าดารากับเสื้อผ้าก็จะสว่างสดใสมีออร่า เหมือนกับเหรียญนี้เช่นกัน ภาพเหรียญเนี่ยก็จะสว่างสดใสออร่า เพราะมันมีแสงจากมือถือพุ่งออกมานะครับ แสงจากทีวีอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเราไปดูในทีวีก็จะสวย อ่ะมาดูครับเพื่อนๆ เห็นไม่ชัดก็ขยายได้ครับ เอาใจคนดู YouTube ช่องผมนะครับ ดูครับ ชัดไหม ต้นข้าวยังเป็นทองคำเลย โอ้โห ครบห้าวิครับ ขยายให้สุดครับ เอาใกล้กว่านี้อีกครับ มาครับ ต่อครับ ครบห้าวิเลื่อนครับ YouTube จะได้ไม่ยาวเกินเนาะ ใครรู้สึกว่าอยากดูนานๆ ก็กดหยุดดูไว้ก่อนเลย แต่ถ้าดูพร้อมผมก็นานแล้วนะ ผมก็ไม่ได้เลื่อนภาพอะไรไว้ โอเคนะครับ เราสามารถควบคุมเหรียญได้ พลิกซ้าย พลิกขวา พลิกซ้าย พลิกขวา น้ำหนักมือถือนะครับ มันทำให้เหรียญเนี่ยดูมีน้ำหนัก แล้วก็อยู่ในห้องมืดๆ เหมือนเหรียญเนี่ยวางอยู่บนมือเราจริงๆ มันสมจริงมากครับเพื่อนๆ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ทุกท่านที่ติดตามชมนะครับ และรอบหน้าผมจะนำเหรียญแปลกๆ หายากราคาแพงจากทั่วโลก มาให้ทุกท่านได้ชมอีกอย่างแน่นอน สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ